กล่าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่ผมนะครับไอบาบาร่าซีเฮดก็วันนี้นะครับเกม One Piece Fighting Path นั่นเองนะครับใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็วันนี้นะครับมี part เข้ามาใหม่นะครับ เป็น part ของโฮดี้นะครับในภาคเกาะมนุษย์เงือกนั่นเองนะครับซึ่งผมได้ทำการเติมไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับ ก็นะครับแพ็คเนี่ยมันจะมีอยู่ 2แพ็คนั่นเองครับก็คือแพ็ค50หยวนกับแพ็ค198หยวนนะครับ ซึ่งแพ็ค50หยวนเนี่ยมารวมกับคูปองส่วนลดของ part ที่สร้างกันก่อนแล้วนะครับยิ่ง ไอคูปองส่วนลดอ่ะเราได้มาจากการที่เราทำเวลได้80หรือ70ผมจำไม่ได้แหละแต่คือมันลด50หยวนนะครับ คือมันลดลงไปเลย100บาทนั่นเองนะครับ ก็ประมาณไอแพ็ค50หยวนเนี่ยราคาประมาณ300กว่าบาทนะครับส่วนแพ็คละ900 198หยวนเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ ก็ขออภัยที่ผมพูดลิ้นพันนะเพราะว่าผมเจ็บลิ้นอยู่นะครับ ก็โอเคซึ่งไอแพ็ค198หยวนเนี่ยมันดูไม่ค่อยคุ้มนะครับแต่มันจะได้ตัวละครด้วยนะ ก็อันนี้นี่ครับได้แหละ โฮดี้นะครับตัวละครพาร์ โอเคพูดต่อแพ็ค198หยวนนะครับจะได้ตัวละครหน้าล็อบบี้คือเบกกี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ตั๋ว5ใบเมื่อทำครบเวลตันแล้วนะครับ ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าไม่คุ้มนะ ก็โอเค นี่ครับเราทำก็จะได้กล่องอะไรแบบนี้มานะครับ พูดลิ้นพันอีกแล้วลิ้นเจ็บนะฮะขออภัยด้วยนี่เดี๋ยวเราให้ดูตัวในหน้าล็อบบี้กันดีกว่านะครับ นี่เป็นไงโฮดี้นะครับก็จะมีหอกด้วยนะครับแล้วก็มี คีบเงือกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูกันดีกว่านะครับ ผมรีบพูดแล้วผมลิ้นเจ็บไงผมก็แบบพูดลิ้นพันอีกก็ช่างมันนะครับ ก็นี่ เวลาเราแบบ เติม part ตัวละคร part เนี่ย เราได้1ตัวนะครับ ค่าพลังมันจะ up ไปอย่างเยอะเลยนะครับแล้วได้ผลทองด้วยนี่ครับ up ไป 67,000เลยนะครับแล้วก็ได้80ผลทองนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสาธิตการเล่นกันให้ดูนะครับ ก็หาตัวโฮดี้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับโฮดี้ ก็เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันดีกว่านะครับนี่อัพดาวไว้นะครับ ก็อัพดาวสูงสุดนะครับได้ประมาณ4ดาวนั่นเองนะครับ
แต่ แล้วฝันก็เป็นจริงเมื่อเข้าไปใกล้เธอใจของฉันสั่นไม่ไหวถ้าเธอนั้นโสดอยู่อยากให้เธอรู้อยากพูดให้เธอได้ฟังได้รู้ว่าหยุดรักเธอไม่ได้แล้วแพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเคยทุกทีที่เจอหน้าเธอ หายใจ หมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักเธอไม่ทันแล้ว คิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจ โปรดมารักฉันที่จะได้ไหม หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเคยทุกทีที่เจอหน้าเธอ หายใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักเธอไม่ทันแล้ว คิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจ โปรดมารักฉันที่จะได้ไหม ให้ฉันเป็นแฟนเธอ
これが最後だ。外周の呼吸すらできない人間は俺たちに支配されるべき多頭種族だ。